วันนี้อากาศร้อนมากก็เลย ไม่ออกกลางแจ้ง เลยมานั่งแคะแกะเกา ระบบเครื่องเสียงเล่นดีกว่า วันนี้จะมาแนะนำ ตัว Power Mix Behringer Euro Power PMP 5000 สเปคเขาก็คือ 1,200 วัตต์ 20 Channel 20 Channel นี่หมายถึงว่าเป็นไมค์โมโน เป็นไมค์ช่องไมค์12 ช่อง แล้วก็เป็นสเตอริโอ 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบนี้ครับ ไมค์12 มาดูว่า ไอ้เครื่องนี้มันมีความพิเศษยังไง มันเสียดายอย่างเดียวคือเสียดายตรงที่เครื่องรุ่นนี้ ชอบมาก เสียดายตรงที่ <laughs> มันไม่มี ตอนนั้นยังเป็นโลโก้เก่าเนี่ย โลโก้เก่าเนี่ยมันยังไม่มี ตัว คอมเพรสเซอร์ใน channel ให้ เสียดายมาก แต่เป็น EQ ก็3ย่าน low mid high นะครับ แต่ตรง mid เนี่ยเขาเหมือนมี cross มาให้อีก step หนึ่ง ก็คือ mid เนี่ยสามารถปล่อยเลือกปล่อยได้ตั้งแต่100 เฮิรตซ์ ไปเรื่อยๆ ก็เหมาะกับการทำโทนอะพวกเสียงพูดพวกอะไรเงี้ย อันนี้ โอเคอยู่ แต่เราจะดูเหมือนให้ EQ 4ก้อน แต่มันไม่ใช่4ก้อนที่มันเป็น4ย่านนะมันเป็น4ก้อนที่ เหมือนมี cross อะ เนี่ยอันเนี้ยเห็นนะครับ มันจะเลือกได้ว่า เราจะปล่อย ที่จุดไหนจุดไหนได้ แล้วก็มีมอนิเตอร์ นะครับ ให้ถึง2 Channel เอฟเฟกก็2ตัวนะครับเอฟเฟก1เอฟเฟก2มีปุ่ม pan ปุ่มเช็ค gain เป็นสไลด์นะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายมาดูฝั่งอันนี้ฝั่งซ้ายเนาะฝั่งซ้ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาค Input ภาค Input 17 18ดูสเตอริโอ17 18 19 20 ต่อมา จะเน้นใช้มอนิเตอร์ ก็คือเหมือนเป็น insert มาจากที่อื่น มาใช้ได้เลย เรามาดูเขามีอะไรบ้าง มี surround ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ ทั้งสองตัว อันนี้ยังไม่อยากเปิด เพราะว่า อากาศร้อน <laughs> ไม่อยากเปิด เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์มี2ตัว เลือกส่งเอา เนี่ยเลือกส่งมาส่งมานี่ส่งมานี่ ส่ง main ก็มาที่นี่ นี่ครับ ตัวที่ชอบเลยเนี่ยชอบตรงนี้ครับ mono เขาเนี่ยก็คือเป็นช่อง sub filter นะครับ อันนี้ก็คือมี sub จริงๆนะครับ นี่นะครับ บางท่านอาจจะงงๆว่าอย่าง mix รุ่นเนี้ย mix ยี่ห้อเนี้ยมันจะมีอันหนึ่งเขียนว่า sub 1 sub 2เมื่อก่อนเขาพากันเข้าใจผิดคิดว่าเป็น sub ที่มันหมายถึง sub bass แต่ sub ตัวนั้นมันหมายถึงว่ามันก็คือกรุ๊ปอะนะ บางคนก็ เข้าใจผิดไป แต่ sub ตัวนี้ก็คือนี่นะครับ เป็น sub filter เลยนะครับอันนี้ sub filter สามารถส่งออกมาที่นี่ได้ นี่นะครับ มันจะมีบอกเลย mono out นี่ครับ ตรง sub ก็จะเป็นช่อง mono อย่างนี้ sub filter out ส่วน main out ก็ปกตินะครับ เห็นไหมครับ มันมี main out ได้2นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย คือสรุปแล้วไอ้ power mix ตัวนี้ทำอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยอย่างถ้าสมมติเอาไปทำ DJ อย่างเงี้ย input จาก CD จากเทปมา นี่มี voice cancel อีก แน่นอนขนาดนะครับ voice cancel คืออะไรครับ ก็คือเวลาเราพูด ปุ๊บ มันก็จะตัดเสียงดนตรีให้ ใช่เลย มี EQ ครับ EQ ก็มี เห็นไหมครับ ส่งไปที่ main หรือส่งไปที่มอนิเตอร์ ก็ได้ ได้แค่ มอนิเตอร์หนึ่งนะ แล้วก็มีระบบจัดการลำโพง เห็นไหมครับ มันจะมีโหมดให้เลือก มี main LR มีมอนิเตอร์กับ mono แบบนี้ เรามาเลือกใช้อันนี้ได้ มี bridge นะครับ แล้วก็มีระบบจัดการลำโพง ให้ EQ ก็มีอันนี้ด้วยนะครับ เป็น แทบจะเป็น เครื่องหมายการค้าของยี่ห้อนี้ก็คือ Feedback นะครับ FBQ คือตัวเช็คว่า ความถี่ย่านไหนมัน feedback ถ้าเรากดปุ๊บ เอาไมค์ไปจ่อตรงนู้นตรงนี้แล้วถ้ามันมี feedback ไฟมันก็จะสว่างขึ้น เราก็สามารถคัดลงได้ ประมาณนั้น เอฟเฟกก็มีให้เลือกใช้ เยอะแยะนะครับ Power Mix ตัวนี้ก็คือเป็น ข้างละ600 วัตต์ ที่ 4 โอห์มนะครับลำโพงข้างละ2ใบ ได้นะลำโพงที่ ไม่เกิน ข้างละไม่เกินใบละ300 วัตต์ สบายๆนะครับ ด้านหน้าไม่มีอะไรนะด้านหน้า ไม่มีอะไรมีแค่ ตรง speaker out แค่นั้น ส่วนที่ผมทำไว้ก็คือต่อ LR มาที่ เข้าแอมเลยนะครับ main เข้าแอมแล้วก็ ตัว sub filter เนี่ยก็คือ ต่อมาลงที่ แอมตัวล่างช่องเดียวนะครับเพราะมันเป็น mono คือได้อันเดียว ก็มาลงที่แอมคับเบส Maximum Sound MX 2004คือยี่ห้อเนี้ย มีความประทับใจส่วนตัวนะครับด้านบริการหลังการขายเขา อันนี้ประทับใจจริงๆ ไม่ว่าจะซื้อมาจากไหนนะครับ ผมส่งไปให้เขา service ให้เขาก็ service ให้ผมฟรี ก็เลยประทับใจมากยี่ห้อนี้ แล้วอันนี้นะครับ มันเป็นเหมือนปมด้อย ในชีวิตเลย คือตั้งแต่ เรียกได้ว่าตั้งแต่เกิดมาเลยก็ได้ <laughs> ตั้งแต่เล่นเครื่องเสียงมา ผมไม่เคยได้เล่น เครื่องปรุงเสียงยี่ห้อนี้ คราวที่แล้วก็ซื้อมาแล้วก็มีคนขอซื้อต่อก็ขายต่อเข้าไปอย่างเงี้ย โดยที่ตัวเองยังไม่ได้ใช้เลย คราวนี้จะลองใช้ดูสักครั้งหนึ่ง Power Amp เนี่ยเคยใช้นะครับพวกตระกูล C นะฮะ แล้วก็ ตระกูลที่มันเป็น switching E หรือเปล่า อยู่พักหนึ่งนะครับ แต่ cross เนี่ย เพิ่งเคยซื้อมาใช้ อันที่แล้วซื้อมายังไม่ได้ใช้มีคนซื้อต่อก็เลย ขายไปก่อน เพราะว่า ตอนนั้นคิดว่ากำลังจะเลิกเล่นแล้ว กะว่า รับงานสุดท้ายตอนนั้นมีเขาวางแผนว่าจะทำ folk song นะครับ กะว่าเดี๋ยวทำงาน folk song ให้เด็ก น้องๆนักศึกษาเสร็จ ก็ว่าจะเลิกเล่น พอดี folk song นั้นปรับเปลี่ยนไปเป็นจ้างวงดนตรีแทนก็เลยไม่ได้ทำ ก็เลย ไหนๆก็ นี่ก็เลยอยู่ต่อนิดหน่อย แล้วก็นี่ครับตู้เบส เทอร์โบนะครับ ตู้ของชัยภูมินี่แหละ เพิ่งมีโอกาสได้ใช้ เป็น15นิ้วนะครับอันนี้ เล็กกระทัดรัดมากชอบมากเลย ส่วนข้างบนนั้นเป็นRCF 10นะครับ เรียกว่า RCF PS ก็แล้วกัน เพราะว่าผมใส่หน้ากาก PS แต่ทรงตู้อะ RCF แต่เจาะช่องลมแบบ เหมือนตู้ JBL อะเจาะช่องลมข้างล่าง แล้วก็ใส่ปาก PS อ้าว ปนกันอีทุงตุงนังนะครับ ลองดูตัวนี้แหละก็เป็น Compact ABS แร็กคู่บุญ ชอบมากยี่ห้อนี้ และอันนี้ดอกลำโพง 15 นิ้ว เคยใส่ตู้อยู่พักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าตู้มันใบใหญ่เกินไป มันไม่เหมาะกับผม ก็เลยถอดไว้ ตัวนี้ ใครอยากได้ก็ขายนะเนี่ย ดอก Behringer นะ ถึงจะซ่อมแล้วผมก็ไม่ได้ซ่อมแบบไก่กานะครับ ไปซ่อมให้ช่างที่ ชำนาญการ มากๆเลยแหละ <laughs> ร้านใหญ่โตเลยแหละ ซ่อมให้นะครับ ก็ประมาณเนี้ย บ่นๆเล่าๆให้ฟังตั้ง10กว่านาที ถ้ามันพอมีประโยชน์ ก็ดูนะครับ ถ้ามันดูแล้วมันไม่มีประโยชน์ก็ข้ามๆไป <laughs> ไม่ว่ากัน โอเค อ้อลืมบอกไปว่า Behringer เนี่ยมันเป็นยี่ห้อเดียวที่ ผมไม่เคยหนีไปไหน ผมเริ่มใช้ตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเครื่องเสียงณปัจจุบันนี้ผมก็ใช้อยู่ เหมือนเดิม เป็นพยายามหนีไปแล้วครับ แต่หนีไม่ออก ต้องกลับมาอยู่กับมันเหมือนเดิม